หลังจากที่เราได้พูดถึงเรื่องราวของป้าชมพูกันไปแล้วนะครับในวันนี้แหละครับเรายังอยู่ในสัปดาห์ของตัวละครที่น่าโบกที่สุดและคงเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์หางหนอนจอมหักหลังและก่อนที่จะรับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ไม่มีปีเกิดที่แน่ชัดเลยว่าเขาเกิดปีไหนวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรเรารู้แค่เพียงว่าเขาเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์และหมวกคัดสรรก็ได้ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเลยครับในการคัดสรรเขาหมวกคัดสรรไม่แน่ใจว่าจะเอาเขาไว้บ้านไหนดีระหว่างกริฟฟินดอร์ดีหรือสลิธีรินแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ได้อยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์ในช่วงที่เขาอยู่ที่ฮอกวอตส์นะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเขานะครับอยู่กับแก๊งของเจมส์ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเขาก็ทำหมดไปไหนไปกันอย่าเป็นอนิเมจัสเหรอได้เลยฉันเป็นหางหนอนนะเป็นหนูไงเขาเลยไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ครับในช่วงวัยเรียนมักกอนนากัลเคยบอกว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์เป็นคนที่บูชาเจมส์และซีเรียสมากเปรียบเสมือนกับว่าเจมส์และซีเรียสเป็นวีรบุรุษของเขาเรื่องราวในวัยเรียนของเขานะครับไม่มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่เลยครับแต่เมื่อจบปีการศึกษาที่ฮอกวอตส์เท่านั้นแหละครับในปี 1978 เรื่องราวที่แท้จริงของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นเขาเข้าร่วมกับกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์และต่อสู้กับผู้เสพความตายมามากมายจนที่สุดหลังจากนั้น2ปีให้หลังในปี 1980 ช่วงเดือนตุลาปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์หลังจากผ่านสงครามอันแสนทรมานและผ่านความเป็นความตายมามากมายเขาจึงรู้สึกว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้เลยเขาจึงเริ่มทำงานให้โวลเดอมอร์ในฐานะ spy เป็นสายลับในกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์แม้ว่าความขี้ขลาดของเขาและตัวของปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์เองจะไม่มีประโยชน์อะไรให้กับโวลเดอมอร์เลยแต่ยังไงซะเขาก็ถือว่าเป็นผู้เสพความตายคนหนึ่งครับในช่วงที่เขาเป็นสายลับอยู่นั่นเองเขาถือได้เลยว่าเขาเป็นสายลับที่สามารถตบตาพ่อมดที่อยู่รอบตัวเขาได้อย่างดีเยี่ยมยกเว้นเพียงแค่พ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่แอบสงสัยอยู่ลึกๆว่าปีเตอร์แอบเป็นสายลับหรือเปล่าแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ก็ได้แสดงให้เขาเห็นว่าสิ่งที่อัลบัสคิดนั้นถูกต้องโดยการทรยศวีรบุรุษในวัยเรียนของเขาอย่างเจมส์พอตเตอร์เขาบอกที่ซ่อนของเจมส์ในคืนแห่งวันตัดสินหลังจากที่โวลเดอมอร์สิ้นอำนาจในค่ำคืนนั้นปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ก็เก็บไม้กายสิทธิ์ของโวลเดอมอร์เอาไว้จากกองข้าวของที่ถูกทำลายไปในบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ หลังจากนั้นเขาก็รีบหนีหลบซ่อนตัวเพราะกลัวว่ากระทรวงเวทมนต์จะพบเบาะแสการทรยศและหักหลังเพื่อนในครั้งนี้แต่ซีเรียสแบล็คครับเขาเป็นหนึ่งในคนที่รู้ว่าปีเตอร์เป็นคนที่รู้เรื่องที่ซ่อนของเจมส์นั่นจึงทำให้เขามั่นใจว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์เป็นคนที่ทรยศเพื่อนเขาจึงตามหาปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์พร้อมกับจะสังหารเขาทันทีที่เจอเพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อนรักของเขาเมื่อพวกเขาทั้งสองคนเผชิญหน้ากันซีเรียสก็เตรียมตัวที่จะเปิดฉากการโจมตีแต่ทันใดนั้นเองปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ก็กรีดร้องขึ้นมาเขาตะโกนบอกว่าซีเรียสแกทรยศเพื่อนเขาตะโกนจนมีใครหลายๆคนนะครับหันมามองทางพวกเขาทั้งสองคนซีเรียสก็ไม่สนใจอะไรเลยครับเขากำลังจะหยิบไม้กายสิทธิ์โดยที่ไม่ใส่ใจสายตารอบข้างของเขาเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ทันใดนั้นเองก็เกิดระเบิดขึ้นแรงระเบิดทำให้มักเกิลตายไปทั้งหมด12คนและอีกหนึ่งคนก็คือปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ที่เหลือเพียงแค่นิ้วหนึ่งนิ้วเท่านั้นแน่นอนว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ไม่ได้ตายครับแต่เขาต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อให้ซีเรียสเป็นฆาตกรส่วนตัวของเขาก็หลบหนีไปกลายเป็นหนูและซีเรียสก็กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องและถูกขังในคุกอัสคาบันโดยไม่มีการพิจารณาคดีใดๆเลยเนื่องจากมีพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์มากมายว่าซีเรียสเป็นคนทำหลังจากนั้นนะครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ก็ได้รับเหรียญตาแห่งเมอร์ลินขั้นที่1สำหรับการเผชิญหน้าโดยไม่กลัวสิ่งใดกับซีเรียสแบล็กและนิ้วของเขาก็ถูกส่งให้กับแม่ของเขาขนาดรีมัสเองนะครับยังเชื่อเลยว่าซีเรียสเป็นคนฆ่าเพตติกรูจริงๆหลังจากนั้นนะครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ก็ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดครับหลังจากการจากไปของเจ้าแห่งศาสตร์มืดผู้เสพความตายเองก็ยังสงสัยว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์เป็นคนทรยศหรือเปล่าเพราะว่าขนาดเพื่อนเขาเองยังทรยศเลยแล้วทำไมเจ้าแห่งศาสตร์มืดเขายังไม่กล้าทรยศปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์เองจึงมองหาครอบครัวพ่อมดแม่มดสักครอบครัวหนึ่งครับเพื่อจะได้หลบซ่อนและเขาก็ไปเจอเข้ากับครอบครัวของวิสลีย์และปีเตอร์ก็ตกไปอยู่ในการดูแลของน้องชายคนเล็กสุดในบ้านวิสลีย์อย่างรอนวิสลีย์น้องชายคนเล็กนะครับไม่นับผู้หญิงนะครับเขาดูแลและเอาใจใส่มันเป็นอย่างดีและเขาก็ได้มอบชื่ออันแสนน่ารักว่าสแคปเบอร์หลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าไม่ว่ารอนจะไปไหนมาไหนเขาก็จะพาหนูแสนรักของเขาไปด้วยตลอดช่วงแรกที่เขาเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์นะครับเราจะได้เห็นว่าสแคปเบอร์นะครับไม่ใช่หนูธรรมดาครับเขามีอายุที่ยืนยาวมากและเหตุผลที่ปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์นะครับตัดสินใจที่อยู่กับครอบครัวนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าวิสลีย์เป็นครอบครัวที่สามารถให้ข้อมูลกับเขาได้มากที่สุดครับและข่าวสารพวกนี้นะครับอาจจะพาให้เขานะครับไปหาเจ้านายที่แท้จริงของเขาก็ได้และแน่นอนว่าในที่ที่เขาอยู่นั่นเองเป็นที่ใกล้ตัวกับแฮร์รี่พอตเตอร์มากที่สุดเลยครับซึ่งถ้าหากว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาแล้วก็เขาสามารถเอาตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ไปใส่พานและถวายได้เลยในช่วงที่เขานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของรอนวิสลีย์เขายังเป็นเพื่อนที่แสนดีในฐานะหนูของรอนปีเตอร์เคยปกป้องอาหารของรอนนะครับที่กำลังถูกขโมยโดยกอยโดยการกัดนิ้วของเขารอนมักจะคิดว่าหนูของเขานะครับเป็นหนูที่ไร้ประโยชน์มากเพราะวันๆมันเอาแต่กินกินเสร็จแล้วมันก็นอนแต่ยังไงนะครับเขาก็รักของเขาเขารักและห่วงมันมากๆเช่นเดียวกันครับเขาแทบจะทะเลาะกับเฮอร์ไมโอนี่และสัตว์บ้าเลือดขนดกของเธอที่กำลังจะพยายามขย้ำสแคปเบอร์หนูสุดที่รักของเขาในช่วงปี 1993 หลังจากที่ซีเรียสแบล็กนะครับเห็นภาพปีเตอร์ เพ็ตติกรูในหนังสือพิมพ์ในร่างหนูที่อยู่กับตระกูลวิสลีย์ในอียิปต์นะครับเขาจึงกัดฟันเฮือกสุดท้ายครับหลบหนีออกมาจากคุกอัสคาบันเพื่อมาตามล่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูและในขณะนั้นเองครับรอนสังเกตว่าสแคบเบอร์นะครับเริ่มผอมลงหัวก็เริ่มล้านรอนคิดว่าอาการพวกนี้อาจจะเกิดจากความเครียดนะครับในระหว่างการเดินทาง ส่วนแฮร์รี่เองนะครับก็คิดว่ามันอยู่นานแล้วและอาจจะถึงช่วงอายุของมันแล้วก็ได้แต่อันที่จริงแล้วนะครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูกำลังกลัวสุดขีดตังหากครับเขาเห็นข่าวซีเรียสออกมาจากคุกอัสคาบันเขากลัวว่าถ้าเขาโดนพบเขาจะถูกฆ่าตายในที่สุดปีเตอร์จึงตัดสินใจแกล้งตายอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการกัดตนเองจนเลือดสาดทำให้รอนเชื่อว่าคุชแชงกัดมันเหตุการณ์นี้เองครับทำให้มิตรภาพของรอนและเฮอร์ไมโอนี่เกือบจะต้องจบลงไปแต่โชคดีครับที่รอนถูกช่วยไว้โดยแฮกริดสายสัมพันธ์อันดีงามของพวกเขาก็เลยไม่มีทางจางหายลงไปครับแต่ปีเตอร์เองอะสิคือจะตายโว้ยปล่อยฉันตายเถอะบวกกับรีมัสลูปินเองนะครับที่กำลังสอนในฮอกวอตส์ที่เชื่อว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูตายไปแล้วแต่ได้มาเจอชื่อของเขาในแผนที่ตัวกวนอีกนั่นทำให้ปีเตอร์ เพ็ตติกรูที่อยู่ในร่างของสแคบเบอร์เขาพยายามจะซ่อนตัวในกระท่อมของแฮกริดแต่สุดท้ายนะครับรอนก็มาเจอและพยายามเอามันกลับไปในปราสาทแต่แล้วหนูของเขาก็กัดนิ้วเขาเข้าครับและมันพยายามที่จะหลบหนีรอนแต่ยังไงด้วยความรักของรอนรอนก็ตามมาจนทันครับรอนจับหนูของเขาได้ที่ใต้ต้นวิโลจอมหวดรอนและปีเตอร์ เพ็ตติกรูถูกซีเรียสลากลงมาในเพลิงโหยหวนไม่นานแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ตามเข้าไปช่วยครับไม่นานหลังจากนั้นครับลูปินและสเนปก็เข้ามาร่วมแจมในครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับและแล้วตัวจริงของสแคปเบอร์ก็ถูกเปิดโปงเขาคือปีเตอร์ เพ็ตติกรูเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเขารีบเดินไปทั่วห้องเพื่อขอความเมตตาแน่นอนว่าด้วยความเป็นพระเอกแฮร์รี่พอตเตอร์จึงเลือกที่จะจับปีเตอร์ เพ็ตติกรูและส่งให้ผู้คุมวิญญาณเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของซีเรียสแบล็กถ้าเป็นผมนะครับผมจะแบบเอาวาดเคดับล่ะจบไปเลยเอาแบบจบๆไปเลยดีไม่ดีก็น่าจะจบที่ภาค3เลยครับเพราะว่าถ้าไม่มีหางหนอนนะครับโวลเดอมอร์ก็ไม่น่าจะเกิดมาได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาที่ปีเตอร์ดีกว่าครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าในวันนี้ครับไม่ใช่วันตายของปีเตอร์รีมัสเองที่ลืมกินยามนุษย์หมาป่าเขากลายเป็นมนุษย์หมาป่าและซีเรียสเองก็ต้องปกป้องพวกแฮร์รี่ในครั้งนี้ทำให้เปิดโอกาสให้ปีเตอร์ เพ็ตติกรูสามารถหลบหนีได้ในครั้งนี้หลังจากที่เขาหลบหนีมานะครับจากฮอกวอตส์ปีเตอร์เองจึงกลับไปหาเจ้านายเก่าของเขาเขาไปเก็บไม้กายสิทธิ์ของโวลเดอมอร์ไว้ในที่ปลอดภัยและมุ่งหน้าไปที่แอลเบเนียที่นั่นนะครับในตอนนั้นมีเงาสีดำประหลาดครับกำลังยึดครองและฆ่าสัตว์ป่าอยู่ระหว่างทางนั้นเองปีเตอร์ก็ได้เจอกับเบอร์ธาจอกินที่กำลังพักผ่อนในช่วงวันหยุดของเธอในแอลเบเนียแม้ว่าเธอจะจำปีเตอร์ เพ็ตติกรูได้แต่เธอก็ยังโดนเขาล่อเข้ามาในป่าและพ่ายแพ้ไปในที่สุดเธอถูกมอบให้กับเจ้าแห่งศาสตร์มืดเขาทรมานเธอจนเธอแทบจะวิงวอนขอความตายเธอได้ให้ข้อมูลสำคัญมากมายเลยครับเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์และมันมากพอที่ทำให้เขาสามารถวางแผนในการโจมตีแฮร์รี่พอตเตอร์ในครั้งนี้ได้สุดท้ายแล้วนะครับเธอก็โดนทำร้ายด้วยการทำลายความทรงจำของเธอ ทำให้สมองของเธอได้รับความเสียหายอย่างหนักและสุดท้ายโวลเดอมอร์ก็ได้ฆ่าเธอปีเตอร์ เพ็ตติกรูที่คิดว่าแค่แก้ไขความทรงจำก็น่าจะพอแล้วมั้งแล้วก็ให้เธอหายไปโดยไม่มีใครเห็นแค่นั้นก็พอแต่ทำไงได้ครับถ้ามันไม่โหดมันก็ไม่ใช่เจ้าแห่งศาสตร์มืดปีเตอร์ เพ็ตติกรูช่วยรีดพิษนากินีเพื่อช่วยพยุงอาการของโวลเดอมอร์ในร่างขนาดเท่าทารกวันเวลาผ่านไปครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูพยายามกล่อมให้โวลเดอมอร์ใช้ร่างของคนอื่นแทนที่ไม่ใช่ร่างของแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อใช้ในการฟื้นฟูร่างใหม่เขาจะลงทุนไปจับมาด้วยตนเองขอเวลาเขาเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นแน่นอนว่าโวลเดอมอร์มองว่ามันเป็นความพยายามที่เสียเปล่าและถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้ปีเตอร์ไปจริงๆแล้วก็น่าจะยาวครับน่าจะยาวมือไปแล้วไม่กลับด้วยเพราะว่าเขาสังเกตว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่มือของปีเตอร์สัมผัสเข้ากับร่างกายของเขามือของปีเตอร์มักจะสั่นและสะดุ้งอยู่เสมอถ้าปล่อยไปแล้วก็แน่นอนฮะหายและอีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยนะครับก็คือถ้าหากว่าไม่มีปีเตอร์คอยป้อนพิษและก็อาหารให้กับเขาพลังของเขาก็จะหายไปอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าเขาจึงไม่สามารถปล่อยให้หางหนอนไปได้หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้มาพบเข้ากับมาร์ตี้เคาจูเนียร์หนึ่งในผู้เสพความตายผู้ซื่อสัตย์ครับโวลเดอมอร์ได้มอบหมายงานให้เขาโดยการให้เขาไปจับมือปราบมารชื่อดังอย่างอลัสเตอร์มูดดี้ก่อนการประลองเวทไตรภาคีที่ฮอกวอตส์และแล้วปีเตอร์ เพ็ตติกรูและก็มาร์ตี้เคาจูเนียร์ก็สามารถสยบอลัสเตอร์มูดดี้ได้ด้วยคำสาปกรีดแทงปีเตอร์มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับในการเกิดใหม่ของโวลเดอมอร์หลังจากที่แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกส่งมาที่ลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตันแผนการก็เลยเริ่มต้นขึ้นปีเตอร์ เพ็ตติกรูสังหารเซดริก กิกอรีตามคำสั่งของโวลเดอมอร์และเขาก็เริ่มพิธีครับปีเตอร์เฉือนแขนของแฮร์รี่พอตเตอร์และตัดมือของตนเองลงในหม้อเพื่อการคืนชีพของโวลเดอมอร์หลังจากนั้นครับโวลเดอมอร์ก็ได้กลับคืนมาในร่างที่สมบูรณ์แบบและเขาก็ได้มอบมือให้กับปีเตอร์ เพ็ตติกรูเพื่อเป็นรางวัลแก่คนซื่อสัตย์นั่นจึงทำให้เขามีฉายาว่าปีเตอร์ซิลเวอร์แฮนด์ไม่ใช่ คนละเรื่องและแล้วนะครับปีเตอร์ก็ได้กลับมาเป็นผู้เสพความตายอย่างเต็มตัวหลังจากการตายของซีเรียสแบล็กหลังจากที่เขานะครับได้ช่วยโวลเดอมอร์ได้สำเร็จปีเตอร์ก็ถูกส่งไปบ้านของสเนปเพื่อช่วยศัตรูในวัยเด็กของเขานะครับอย่างไรก็ตามครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูก็เป็นแค่คนใช้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเพราะเขาต้องคอยทำความสะอาดให้บ้านของสเนปและต้อนรับแขกเราจะได้เห็นกันว่าเขานะครับได้ออกมาต้อนรับเบลลาทริกซ์ เลสแตงและก็นาซิซ่ามัลฟอยนะครับที่กำลังมาหาสเนปเพื่อให้เขานะครับช่วยเหลือและทำปฏิญาณไม่คืนคำแม้ว่าปีเตอร์ เพ็ตติกรูจะพยายามแอบฟังก็ตามนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นในช่วงปี 1997 ครับปีเตอร์ เพ็ตติกรูก็ได้มาพักที่คฤหาสน์มัลฟอยที่นั่นเองเป็นฐานทัพของผู้เสพความตายสำหรับใช้ในการประชุมปีเตอร์มีหน้าที่คอยเป็นผู้คุมในคุกใต้ดินเขาได้รับคำสั่งในการดูแลนักโทษหนึ่งในนักโทษของเขานะครับก็คือโอลิแวนเดอร์และโอลิแวนเดอร์ครับก็ถูกบังคับให้สร้างไม้กายสิทธิ์อีกหนึ่งอันให้กับปีเตอร์ เพ็ตติกรูเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีศาสตราจารย์เบอร์เบตที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของมักเกิลก็จะถูกสังหารในภายหลังอีกหนึ่งคนด้วยหลังจากนั้นนะครับในปี 1998 ก่อนสิ้นสุดสงครามพ่อมดแม่มดครั้งที่ 2 พวกแฮร์รี่พอตเตอร์และก็กีพุกนะครับถูกจับและพามาที่คฤหาสน์ด้วยเช่นกันเฮอร์ไมโอนี่ถูกจับแยกเพื่อมาสอบสวนและทรมานเธออย่างเจ็บปวดแต่ทันใดนั้นเองนะครับก็มีเสียงแปลกประหลาดขึ้นที่คุกใต้ดินปีเตอร์ เพ็ตติกรูจึงถูกส่งให้ไปดูและเสียงที่เขาได้ยินนั้นก็คือ เสียงของด็อบบี้ที่กำลังมาช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อปีเตอร์กำลังเปิดประตูนะครับเขาก็โดนโจมตีโดยแฮร์รี่และรอนวิสลีย์รอนพยายามต่อสู้กับปีเตอร์ในขณะเดียวกันครับปีเตอร์เองก็กำลังบีบคอแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่จึงตะโกนเตือนไปว่าปีเตอร์กำลังติดหนี้ชีวิตเขาอยู่ถ้าจำได้แล้วก็เขาเคยช่วยชีวิตเอาไว้ในตอนที่ซีเรียสกำลังฆ่าเขาและในช่วงเวลาที่เขากำลังสำนึกผิดอยู่นั่นเองครับเขากำลังจะปล่อยมือจากแฮร์รี่พอตเตอร์แต่มือสีเงินของเขานะครับก็บีบคอเขาทันทีแม้ว่ารอนและแฮร์รี่พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ต้องตายด้วยมือสีเงินของเขาเองและนั่นถือเป็นจุดจบของหางหนอนก่อนจะจากกันนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์นะครับถึงได้อยู่บ้านกริฟฟินดอร์ทั้งที่นิสัยของเขาเป็นแบบนี้อันที่จริงแล้วนะครับสิ่งที่น่าสงสัยก็คือหมวกคัดสรรเลือกเขาเพราะว่าความกล้าหาญครับความกล้าหาญโดยกำเนิดของเขาและนี่ถือเป็นเรื่องที่ยังคงสงสัยอยู่เสมอมาว่ามันกล้าหาญตรงไหนเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของปีเตอร์ เพ็ตติกรูว์ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆดูคนเดียวแล้วมันเหงานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ